และในโอกาสนี้นะครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณสนั่นอังอุบลกุล ประธานจัดงานและนายกสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญช่อดอกไม้ประธานเพื่อมอบแก่บุคคลดังนี้ วาทยากร คุณบัณฑิตอึ้งรังสีขอเรียนเชิญครับ ประธานฝ่ายการแสดงรับในนามของนักร้องนักดนตรีทุกคน ขอเรียนเชิญภรดาด็อกเตอร์ชำนาญเหล่ารักผลครับ